สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยหรือ SACIT เตรียมจัด Crafts Bangkok 2024 ต่อยอดอัตลักษณ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยสู่เวทีโลก ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ตั้งเป้าเม็ดเงินสะพัดตลอดงานกว่า 150 ล้านบาท โดยคุณพันวิลาศแพรพ่วง รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนหรือ SACIT กล่าวว่า
งาน Craft Bangkok นะคะ 2024 จัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย หรือ สสท เราจะจัดระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 สิงหาคมที่ไบเทค ความพิเศษของงานนี้นะคะ จะเป็นงานที่รวบรวมคนทำงานคราฟต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ 400 คูหา มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับงานหัตถศิลป์ที่รวบรวมความรู้ต่างๆ ใครที่สนใจเกี่ยวกับงานคราฟต์อยากจะเสพงานศิลป์มาที่ภายในงานนี้ได้ จะเห็นผลิตภัณฑ์ของดีไซเนอร์ที่ success ในตลาดโลกจะมาจัดในงานนี้เป็นงานแรก แล้วก็จะมีการจัดเสวนา ใครที่สนใจเกี่ยวกับงานหัตถกรรม ไม่ทราบว่าจะไปเริ่มจากตรงไหน มารับฟังภายในงานได้มีทุกวันกิจกรรมภายในงานจะมีการทำเวิร์กช็อป 40 กิจกรรม 24-28 สิงหาคมนะคะ ที่ไบเทคฮอลล์ 98 99 ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาฟังเสวนา สามารถที่จะสแกน QR code ในเว็บไซต์ หรือใน Facebook ของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนะคะ เข้าไปในนั้นได้ แล้วก็สแกนเพื่อที่จะลงทะเบียนมาฟังเสวนาได้เลยค่ะ